สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกับผู้ที่ให้บริการขนส่งทางทะเลกัน ซึ่งผู้ที่ให้บริการขนส่งทางทะเลนั้นก็จะมีอยู่ สอง ประเภทคือ หนึ่ง Freight Forwarder และ สอง Shipping Line โดยในส่วนแรกนะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Freight Forwarder กันก่อน ซึ่ง Freight Forwarder ก็คือตัวแทนในการจัดการเรื่องการขนส่งสินค้า หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่จัดการทุกอย่างแทนผู้ส่งออกและผู้นำเข้า เพื่อให้สินค้านั้นไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย แต่ Freight Forwarder นั้นจะไม่มีเรือและตู้ container เป็นของตัวเองนะครับ แต่จะเป็นคนที่จะคอยติดต่อกับ Shipping Line แทนให้ เพื่อขอเช่าพื้นที่ตู้ container บนเรือนั่นเอง ซึ่งบริษัทที่เป็นประเภท Freight Forwarder นั้นก็จะได้แก่พวก Kerry Logistics หรือว่า Yusen Logistics และในส่วนต่อมานะครับก็คือ Shipping Line Shipping Line นั้นก็จะเป็นสายการเดินเรือขนส่งตู้ container ระหว่างประเทศสำหรับผู้ส่งออกและผู้นำเข้า ซึ่ง Shipping Line นั้นก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับ Freight Forwarder เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการด้านศุลกากร การจัดหาระวางบรรทุกให้กับผู้ส่งออกและผู้นำเข้า และออกใบตราส่งสินค้าให้แก่ผู้ส่งออก หรือออกใบสั่งปล่อยสินค้าให้แก่ผู้นำเข้านั่นเอง ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง Shipping Line กับ Freight Forwarder ก็คือ Shipping Line นั้นจะมีเรือและตู้ container เป็นของตัวเอง โดยบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของ Shipping Line นั้นก็จะได้แก่พวกบริษัท Maersk Shipping Line หรือว่า China Ocean Shipping